โอเค มาต่อกันที่ EP สอง นะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นในเรื่องของเส้นขนานและมุมแย้งกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่ง ตอนนี้เรามีเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี จริงไหม แล้วก็มีเส้นตรง พี คิว เป็นเส้นตัดนั่นเอง มันจะมีมุมภายในอยู่ สี่ มุม ได้แก่ A B C D ในก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้เราจะทราบว่าถ้า A กับ C เนี่ย แล้วก็ B กับ D มันคือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจริงไหม แต่สำหรับคลิปนี้จะเป็นมุมแย้งนะครับ ถ้าเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี เป็นเส้นตรงสองเส้น โดยมีเส้นตรง พี คิว เป็นเส้นตัดเนี่ย จากรูปนะครับเราจะเรียกมุม A และ D นะครับ ว่ามุมแย้ง มุม A อ่ะ ปากกามีปัญหาละ มุม A มุม D ว่ามุมแย้งเนาะ เช่นกันในมุมอีกคู่หนึ่งก็ก็คือมุม B กับมุม C เนาะ ก็มุม B และมุม C เราก็จะเรียกมันว่ามุมแย้งเช่นกันนะครับ อืม เนาะ ก็คือลักษณะของมุมแย้งมันจะอยู่คนละซีกกันแล้วก็ด้านของมันก็จะตรงข้ามกันนะครับ อันนี้อยู่ข้างบน อันนี้อยู่ข้างล่างเนาะ นี่จะมันลักษณะนี้เนาะ โอเค อ่ะ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็เช่นเดิม ไอ้ตัวนี้ ก็สำหรับคนไหนที่ไปทำนะครับ เดี๋ยวครูจะ อ่า ไม่ใช่ จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งเนาะ ครูจะมอบติ๊กเกอร์ให้นะครับ อ่ะ สำหรับทฤษฎีบท ถ้าเราทำกิจกรรมนี้แล้ว ก็สำหรับอันนี้เนาะ เราจะได้ว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันและมีเส้นตัดแล้ว มุมแย้งจะมีขนาดที่เท่ากันนั่นเอง ยังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างเช่น ตอนนี้เรามีเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี จริงไหม แล้วก็มีเส้นตัด เอ็กซ์ วาย จุดนี้เป็นจุด เอ็ม เอ็น ถ้าเราต้องการที่จะตรวจสอบว่าเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี เนี่ยมันขนานกันหรือไม่ ถ้าเป็นคลิปก่อนหน้านี้เรานำมุมนี้กับมุมนี้เนี่ยมาบวกกันแล้วดูว่ามันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาหรือเปล่าใช่ไหม ถ้ามันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แสดงว่ามันขนานกัน ถ้ามันไม่เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มันก็ไม่ขนานกัน แต่เรามีอีกวิธีหนึ่งในการดูว่ามันเป็นเส้นตรงที่ขนานกันหรือไม่ด้วยการไปตรวจสอบมุมแย้ง นั่นเองก็คือมุมนี้กับมุมนี้ หรืออีกคู่นึงก็คือมุมนี้กับมุมนี้ ถ้ามุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ถ้าครูเขียนเป็นเลขก็อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเราไปไปตรวจสอบว่าหนึ่งเนี่ย มุมหนึ่งถ้ามันเท่ากับมุมสี่ เราจะสามารถสรุปว่าเส้นตรง เอ บี อืม ปากกาปัญหา ไอ้ อืม อ่ะเส้นตรง เอ บี มันขนานกับเส้นตรง ซี ดี นั่นเอง ถ้ามันถ้ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันนะ ไม่ว่าจะเป็นคู่หนึ่งกับสี่หรือว่าสองกับสามก็ได้เช่นกัน ถ้ามันมีขนาดเท่ากันเราจะสามารถสรุปว่าเส้นตรงสองเส้นนั้นขนานกันนั่นเอง อ่ะสำหรับการพิสูจน์ตรงนี้นะครับไม่ออกสอบนะครับ อืม โอเค มามาดูจากทฤษฎีบทดังกล่าวก็คือถ้าเส้นตรงสองเส้น อ่ะ ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันและมีเส้นตัดแล้วมุมแย้งมีขนาดเท่ากันเนาะ เราจะได้ว่าอะไร จะได้มุมแย้งมีขนาดเท่ากันคือมุม ถ้าเป็นรูปนี้ อ่ะ มุมคู่ไหนจะมีขนาดเท่ากันบ้าง มุมหนึ่งกับมุมสี่แล้วก็มุมสองกับสามเนาะ อ่ะ โจทย์กำหนดมาให้จริงๆมันไม่เท่ากันก่อนนะ แต่ถ้าแต่ว่าโจทย์เนี่ยบอกว่าเส้นตรง เอ บี เนี่ยมันขนานกับเส้นตรง ซี ดี นั่นเอง เนี่ย ตอนแรกมุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากันก่อนนะ แต่ข้อนี้เนี่ยเนื่องจากว่าโจทย์กำหนดมาให้ว่ามันขนานกันดังนั้นเนี่ยมุมแย้งมันก็เลยมีขนาดที่เท่ากันนั่นเอง โอเคไหม อ่ะ มุมแย้งก็คือมุมหนึ่งกับมุมมีขนาดเท่ากับมุมสี่และสองมีขนาดเท่ากับมุมสามนั่นเอง เห็นไหม เพราะอะไรก็ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันและมีเส้นตัดแล้วมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน อ่ะเดี๋ยวครูเขียนก็ได้สองเส้นขนานกันและมีเส้นตัดแล้วมุมแย้งปากกามีปัญหาละมีขนาดเท่ากัน อ่ะโอเค ก็อ่ะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกำหนดให้เส้นตรง เอ บี เส้นตรงนะ ตรงนี้ อืมกำหนดให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี อ่ะแสดงว่าหนึ่งข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี มันขนานกันทุกข้อเลยนะ แล้วก็มีเส้นตรง เอ็กซ์ วาย เป็นเส้นตัดดังรูปจงอธิบายว่ามุมคู่ใดมีขนาดเท่ากันเพราะเหตุใด อ่ะเมื่อกี้เราได้ทราบไปแล้วเกี่ยวกับมุมแย้งเนาะข้อนี้เดี๋ยวครูให้เราลองดูมุมไหนมีขนาดเท่ากันบ้าง ก็หนึ่งจะมีขนาดเท่ากับ สี่ สองจะมีขนาดเท่ากับสาม ทำไมถึงมีขนาดเท่ากัน เนื่องจากว่าโจทย์กำหนดมาให้ว่าเส้นตรง เอ บี เนี่ยมันขนานกับเส้นตรง ซี ดี ถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดตรงนี้มาเราไม่สามารถบอกได้ว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันได้ โอเคไหม แต่ข้อนี้เนี่ยโจทย์กำหนดมาให้ว่ามันมีขนาดเท่ากัน เอาใหม่ โจทย์กำหนดมาให้ว่าเส้นตรง เอ บี มันขนานกับเส้นตรง ซี ดี เราก็เลยทราบว่ามุมแย้งมันจะมีขนาดเท่ากันนั่นเอง หนึ่งก็เลยมีขนาดเท่ากับสี่ สองก็เลยมีขนาดเท่ากับสาม แค่นี้ หนึ่ง เท่ากับมุมสี่ โอ๊ย และมุมสอง เท่ากับมุมสาม เนื่องจาก หืม ปากกา ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันและมีเส้นตัดแล้วมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ข้อนี้ก็เช่นกัน ข้อนี้ก็เช่นกันเนาะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวเราดูข้อ หนึ่งจุดสอง ก่อน มุมแย้งคือมุมคู่ไหน สามกับสี่ไหม หรือว่าหนึ่งกับสาม ถ้าสามกับสี่เนี่ยมันคืออะไร มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดมันอยู่ที่ขวาจริงไหม อันนี้มันคือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ก็มันจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันเนาะ ก็คือมันสองมุมนี้ถ้ามาบวกกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เราสามารถแสดงว่ามันขนานกันเนาะ แต่มุมแย้งก็คือมุมหมายเลขสองกับหมายเลขสี่นั่นเองเนาะ จะมีขนาดที่เท่ากัน อันนี้ก็หมายเลขมุมหมายเลขอะไร อ่า ให้เวลาคิด มุมหมายเลขสองกับสาม สบายสบาย ง่ายๆ อ่ะ สำหรับถัดมา ทฤษฎีบทถ้าเส้นตรงสอง ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง ทำให้มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน แล้วเส้นตรงคู่นั้นขนานกันนั่นเอง ง่ายๆ การพิสูจน์ไม่ออก ไม่ออกสอบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการนำมาใช้ดีกว่า ตัวอย่างที่สอง จากรูปที่กำหนดให้จงหาว่าเส้นตรงรังสีหรือส่วนของเส้นตรงคู่ใดขนานกัน พร้อมทั้งให้เหตุผลนะครับ ก็ง่ายๆ ข้อ สองจุดหนึ่ง เนี่ย เดี๋ยวเรามาพิจารณาว่าเส้นตรง เอ บี ขนานกับ <coughs> เฮ้ย อ่ะ เส้นตรง เอ บี เนี่ย มันขนานกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี หรือไม่ ก็ วิธีการในการตรวจสอบก็คือดูที่มุมแย้ง ถ้ามันมีขนาดเท่ากันแสดงว่ามันขนานกัน ซึ่งมุมแย้งมีขนาดเท่ากันไหม มีขนาดเท่ากันเนาะ มองด้วยสายตาก็รู้ได้ แล้วก็ตอบไปว่าดังนั้นเนี่ยมันคือเส้นตรง เอ บี ขนานกับส่วนของเส้นตรงนะ ซี ดี เนื่องจาก เนื่องจากอะไร ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งนี่เนื่องจากเมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง เส้นตรงคู่นั้นขนานกันก็ต่อเมื่อมุมแย้งมีขนาดเท่ากันนั่นเอง โอเคไหม ข้อ สองจุดสอง อ๋อ ข้อนี้ตอบได้ทันที ดูปุ๊บตอบได้เลย มุมแย้งมีขนาดเท่ากันไหม มุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากัน จริงไหม อืม ดังนั้นเนี่ยเส้นตรง x y ขนานกันไหม ถ้ามุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากัน ไม่ขนาน ไม่ขนานกับเส้นตรง Z W อืม ไม่สวย เอ้ย อืม Z W โอเคไหม ง่ายๆ เนื่องจาก ก็เหตุผลเดียวกัน ตรงนี้ เนื่องจากอะไร เดี๋ยวไม่เอาอันนี้เดี๋ยวไม่เอาอันนี้ เราจะบอกว่าถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่ง ตัดเส้นตรงคู่หนึ่งแล้วมุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากัน เอาใหม่ ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งทำให้มุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากัน แล้วเส้นตรงคู่นั้นไม่ขนานกัน โอเคไหม อ่ะ ถัดมามาดูต่อ ตัวอย่างที่สาม กำหนดให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี อ่ะ โจทย์กำหนดมาให้นะว่าเส้นตรงสองเส้นนี้มันขนานกันนะ แสดงว่าข้อ สามจุดหนึ่ง กับ สามจุดสอง เนี่ย เส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี ขนานกันแน่ๆอยู่แล้ว เพราะว่าโจทย์กำหนดมาให้ใช่ไหม โดยมี x y เนี่ยเป็นเส้นตัด โดยมีเส้นตรง x y เป็นเส้นตัดจงหาค่าของ x อ่ะ ข้อนี้ก็ตอบดูปุ๊บตอบได้เลย เส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี ขนานกันแล้วมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ห้าสิบสาม กับ x เนี่ยมันคือมุมแย้งกันจริงไหม แสดงว่า x จะเท่ากับ ห้าสิบสาม นั่นเอง เพราะว่าอะไร x เท่ากับ ห้าสิบสาม ทันที เนื่องจากถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันและมีเส้นตัดแล้วมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน จบ ถัดมาข้อนี้ก็ดูให้ดีๆ อันนี้กับมุมนี้มันคืออะไร มุม มันเป็นมุมแย้งกันอยู่จริงไหม เดี๋ยวอันนี้มันชี้มาตรงนี้นะ มันคือมุมแย้งกันอยู่แสดงว่าอะไร มุมสองมุมนี้เนี่ยมันต้องเท่ากัน เนื่องจากเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี มันขนานกันอยู่จากสิ่งที่โจทย์ให้มาเมื่อกี้ แสดงว่าอะไรเราสามารถนำมุมสองมุมนี้มาเท่ากันได้เลย x บวกยี่สิบเจ็ดเนี่ย x บวกยี่สิบเจ็ดจะมีขนาดเท่ากับหกสิบหกทันที ทีนี้ก็แก้สมการเราต้องการหาค่า x ยี่สิบเจ็ด มันอยู่กับ x เราต้องกำจัดมันด้วยการลบยี่สิบเจ็ดทั้งสองข้าง หรือพูดง่ายๆคือการย้ายข้างนั่นเองจากบวกกลายเป็นลบ ต้องไหม ซึ่งมันจะเท่ากับเท่าไหร่ x จึงเท่ากับสามสิบเก้า อืม โอเค มาดูต่อ ก็ข้อนี้ อ่ะ ข้อสุดท้ายละ ตัวอย่างที่สี่จากรูปกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง ซี ดี ขนานกับส่วนของเส้นตรง บี อี อ่ะ อันนี้คือส่วนเส้นตรง ซี ดี นะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง เดี๋ยว ซี ดี ซี ดี อันนี้ ซี ดี ขนานกับส่วนของเส้นตรง บี อี อืม ขนานกันอยู่นะ และมีมุม เอ โอ ซี เอ โอ ซี เนี่ย ห้าสิบสี่ องศา จงหาขนาดของมุม โอ บี อี โอ อยู่นี่ บี อี มุมนี้นะ โอเค อ่ะ ตอนนี้เราทราบแล้วว่าเราต้องการหามุมไหน ถ้าเราดูดีๆเนี่ย หลายคนจะโดนหลอกนะ มุมสองมุมนี้มันไม่ใช่มุมแย้งกันอยู่นะ มันไม่ใช่มุมแย้งกันอยู่นะ โอเคปะ โอเคไหม อืม ทีนี้ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันก่อน เราไปทีละสเต็ปเนาะ อ่ะ มุมนี้เราทราบไหม มุมนี้เนี่ย ซึ่งมุมแย้งของมุมมุมนี้คือมุมไหน มุมแย้งของมันเนี่ยก็คือมุมตรงนี้จริงไหม อ่ะ โอ้ สีแดง ซึ่งเราทราบมุมนี้ไหมว่ามันคือมุมอะไร เราทราบไหม มุม เอ โอ บี เนี่ย เราทราบว่า แต่เราทราบว่ามุม เอ โอ บี เนี่ย มันคือมุมตรง มันคือเส้นตรงกันอยู่เห็นไหม เอ โอ บี มุมกว้างทั้งหมดนี้เนี่ย มันคือมุมตรง ซึ่งมุมตรงมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่ะ ทั้งหมดนี้เนี่ย มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไปแล้ว ห้าสิบสี่ ที่เหลือเนี่ย มันจะเป็นเท่าไหร่คิดยังไง นำ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปลบกับ ห้าสิบสี่ เราก็จะได้ที่เหลือจริงไหม ซึ่งมันจะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นั่นเอง เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าครูจะอธิบายเขียนให้อันนี้เนาะ ก็จะได้ว่า ถ้าเรานำมุม A เดี๋ยวไปทีละสเต็ปนะ อ่ะ เอ โอ บี มุม เอ โอ บี เนี่ย มุมทั้งหมดเนี่ย เอ โอ บี มุมทั้งหมดนี้เนี่ย มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เนื่องจากอะไร มันคือมุม มุมตรงนั่นเองเนาะ ขนาดของ มุมตรง อืม ทีนี้ แต่ เอ โอ บี เนี่ย มุม มุมใหญ่เนี่ย มันประกอบด้วย มุม เอ โอ ซี บวกกับ ซี โอ บี จริงไหม เอ โอ ซี บวกกับ A บวกกับอะไร เอ โอ ซี บวกกับ ซี โอ บี มันเท่ากับอะไร มุม มันเท่ากับ เอ โอ บี จริงไหม แต่ เอ โอ บี เนี่ย มันเท่ากับเท่าไหร่ เอ โอ บี มันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แสดงว่าสองมุมนี้มาบวกกันมันต้องเท่ากับเท่าไหร่ด้วย มันก็ต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาด้วยจริงไหม อืม ซึ่งเราทราบว่ามุม เอ โอ ซี เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ เอ โอ ซี เท่ากับ ห้าสิบสี่ บวกกับ อืม อ่ะ บวกกับ ซี โอ บี ทีนี้ก็ ซี โอ บี ของเราจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ ห้าสิบสี่ ซึ่งจะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แต่โจทย์ให้เราหามุม โอ บี อี แต่ ซี โอ บี เนี่ย มันเป็นมุมแย้งกับ อ่ะ เดี๋ยว โอ อันนี้นิดหนึ่ง ซี โอ บี แต่ ซี โอ บี เนี่ย มันจะมีขนาดเท่ากับ โอ บี อี เนื่องจากอะไร มันคือมุมแย้ง แสดงว่า ซี โอ บี ของเราเนี่ย เราหามาแล้วว่ามันเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แสดงว่า โอ บี อี ของเราก็จะเท่ากับ ยี่สิบ หนึ่งร้อย เอาใหม่ เนื่องจาก ซี โอ บี เนี่ย ที่เราหามามันเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แสดงว่า โอ บี อี ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เช่นกัน เพราะว่ามุมแย้ง ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันแล้ว มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันนั่นเอง โอเคไหม ประมาณนี้สำหรับหัวข้อนี้นะครับ ก็ไปทำแบบฝึกมาด้วย เวลาสอบจะได้ทำได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อสำหรับ อี พี ถัดไป